เบสคำสิงห์ฝาก 3 คาแรคเตอร์ งานนี้แฟนคลับรอดูเรื่องไหน ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้โพสต์เซตภาพใหม่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละภาพต่างกองกันเลยทีเดียว โดยภาพแรกสาวเบสได้ถือเครป โดยอยู่ในกองละครเรื่องรักคุณเท่าช้าง ภาพที่ 2 สาวเบสเองก็ได้ถ่ายภาพกับไอศครีม ซึ่งอยู่ในกองนางฟ้ากรรมกร และภาพสุดท้ายสาวเบสทำท่าโพสสุดน่ารัก พร้อมกับ food truck support ของสาวเบส ซึ่งงานนี้ก็อยู่ในกองซีรีส์ Club Friday One Night Stand คืนเดียวก็พอ ซึ่งงานนี้สาวเบสก็ยังระบุข้อความไว้ว่า ฝากด้วยค่ะ3 คาแรคเตอร์ 555 ฝึกสมองสุดๆ กับการแยกประสาท เป็นแต่ละตัวละครแต่สนุก 555 ดูชีวิตวุ่นวายดี พร้อมอิโมจิรูปหัวเราะน้ำตาไหล แน่นอนค่ะว่าสาวเบสดูตั้งใจและมุ่งมั่นกับการถ่ายละครและซีรีส์อย่างมาก จึงทำให้แฟนคลับมากมายต่างติดตามรอชมสาวเบสในแต่ละคาแรคเตอร์มั่นใจค่ะว่าทั้ง3คาแรคเตอร์ของสาวเบสจะต้องแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง และน่าติดตามทั้ง 3 เรื่องเลย ว่าแต่แฟนคลับรอชมทั้ง 3 เรื่องหรือว่ารอชมเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นแฟนคลับตัวจริง ต้องรอชมทั้ง3คาแรคเตอร์เพราะไม่ว่าสาวเบสมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรแฟนคลับก็พร้อมจะ support อยู่แล้วค่ะ เพราะสาวเบสเองก็พร้อมจะ support แฟนคลับอยู่ตรงนี้เสมอ ฉะนั้นแฟนคลับก็พร้อม support สาวเบสและเป็นกำลังใจให้กับสาวเบสในการทำงานเสมอเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน แฟนคลับก็พร้อมจะเป็นกำลังใจให้เธอเสมอนะจ๊ะสาวเบส รักสาวเบสมากๆเลย ขอขอบคุณเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ